เรื่องนี้พอมันมีเรื่องราวของการปฏิรูปขึ้นมาใช่ไหมคะหลายคนก็บอกว่าเออดีแต่บางคนก็บอกว่าทำไมมันไม่ได้อย่างที่คิดเลยอะไรแบบนี้นะคะ
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยทางด้านของกรมการขนส่งทางบกก็เลยออกมายืนยันกันอีกรอบหนึ่งนะคะเรื่องของการปรับปรุงเส้นทางรถ ก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางประชาชนนั่นแหละนะคะหลักๆเลยแล้วก็ระบุออกมานะคะบอกว่าตามที่มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับกรณีการปฏิรูปเส้นทางรถโดยสารประจำทางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบนสื่อสังคมออนไลน์นะคะเรื่องนี้ทางกรมการขนส่งทางบกขอเรียนนะคะชี้แจงแหละประเด็นดังกล่าวเป็นการดำเนินการตามแผนปฏิรูปเส้นทางรถโดยสารประจำทางหรือว่ารถเมล์นะคะในพื้นที่กทมและปริมณฑลซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของทางกระทรวงคมนาคมนะคะยกระดับการให้บริการแก่ผู้โดยสารแล้วก็ให้สามารถเชื่อมโยงกับระบบรถโดยสารประจำทางกับระบบขนส่งสาธารณะรูปแบบอื่นๆทั้งระบบรางโครงข่ายรถไฟฟ้าทุกสายรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตระบบเรือระบบต่างๆที่ว่าเนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งของประชาชนที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากแล้วก็ยังต้องการให้รถเมล์นะคะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อนำผู้โดยสารเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางโดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะไม่ต้องใช้รถส่วนตัวลดปัญหาจราจรติดขัดโดยกรมการขนส่งทางบกมีการออกใบอนุญาตประกอบการขนส่งปฏิรูปเส้นทางเนี่ยนะคะจำนวน237เส้นทางให้กับบริษัทเอกชนจำนวน130เส้นทางและขสมก.ค่ะจะยังคงวิ่งเนี่ยจำนวน107เส้นทางด้วยกันนะคะซึ่งทางขสมก.ได้จัดการเดินรถเส้นทางปฏิรูปครบทั้ง107เส้นทางก็คือตั้งแต่วันที่25กรกฎาคมนี้โดยจัดการเดินรถเส้นทางปฏิรูปที่ขสมก.ได้รับอนุญาตควบคู่กับเส้นทางเดิมในบางเส้นทางนะคะส่วนเส้นทางเดิมที่มีการทับซ้อนกับเส้นทางที่เขามีการปฏิรูปที่บริษัทเอกชนเป็นผู้ประกอบการทางขสมก.ได้หยุดค่ะหยุดเดินรถให้บริการไปแล้วก็คือตั้งแต่วันที่25กรกฎาคมและส่งต่อให้บริษัทเอกชน
อืม
จำนวน14เส้นทางนะคะแล้วก็ทางบริษัทเอกชนผู้ได้รับอนุญาตประกอบการเนี่ยก็ได้มีการจัดการเดินรถในเส้นทางสายปฏิรูปควบคู่กับเส้นทางสายเดิมก็คือดำเนินการแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อปี 2566 เป็นต้นมาปัจจุบันเนี่ยนะคะมีการเพิ่มจำนวนรถจำนวนเที่ยวให้เพียงพอต่อผู้ใช้ต่อผู้โดยสารนะคะที่ต้องการเดินรถในช่วงเวลากลางคืนตามความต้องการของประชาชนแล้วก็ในระยะแรกๆเนี่ยผู้ประกอบการก็จะมีการระบุเส้นทางเดิมควบคู่กับเส้นทางปฏิรูปค่ะเพื่อลดความงุนงงสับสนในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านผู้ประกอบการเนี่ยนะคะจะต้องมีการตรวจสอบติดตามการจัดการเดินรถให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดอย่างเคร่งครัดหากพบว่าแนวทางเส้นทางหรือว่าเงื่อนไขในเส้นทางใดที่ดูแล้วไม่เหมาะสมคุณแม่คุณผู้ฟัง
อืม
ทางกรมการขนส่งทางบกนะคะเขาก็จะพิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขให้สอดคล้องกับความต้องการในการเดินทางของประชาชนต่อไป
อืม
ฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นการปฏิรูปเนี่ยนะคะที่เห็นมีมาเริ่มมีมาตั้งแต่ปี 2566 แล้วก็ที่เห็นค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ 25 ฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าจากนี้เดินหน้าต่อไปเนี่ยนะคะเส้นทางไหนที่ประชาชนอาจจะต้องการใช้เพิ่มนะคะหรือว่าเส้นทางไหนไม่ค่อยมีคนนั่งนะคะก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกมากขึ้น
อืม อืม
นะคะก็เนี่ยแหละค่ะเป็นคำชี้แจงจากทางกรมการขนส่งทางบก
โอ้